สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านชานนท์แอนทีคเหมือนเดิมนะครับ ร้านชานนท์แอนทีคยินดีรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชาพระเครื่องพระบูชานะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับ add ไลน์ N O N สามสามแปดแปดแปดหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก แปด สี่ แปด หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ด้านบนนะครับช่องทางการติดต่อด้านบนเดี๋ยวเดี๋ยวทุกทุกท่านลองแคปไว้แล้วก็เดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามผมได้ทุกท่านเลยนะครับ
อ่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องเงินพดด้วงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
อันนี้หลักแสน ย้ำนะครับ หลักแสน ทุกคนสามารถเจอได้นะครับทำไมผมถึงซื้อหลักแสน อันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ ขนาดเม็ดใหญ่นี่ผมซื้อราคาหลักแสนหมดเลย รวมๆกันเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยผมซื้อมาสามแสนบาท รวมหมดเนี่ยผมซื้อมาสามแสนบาทเนี่ย เนี่ยครับ ใครมีแบบนี้ลองส่งรูปภาพมาขายได้เลยนะครับ ราคาหลักแสนนะครับ มีหลายๆเม็ดรับหลักล้านเลยครับ ใครมีหลายๆเม็ดรับหลักล้านเลยนะครับ ผมซื้อไม่อั้นครับ ผมซื้อไม่อั้น ผมซื้อไม่อั้น ซื้อไม่สนใจตลาดเลยครับ ใครมีแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมรับซื้อเลยครับ เนี่ยเม็ดใหญ่อย่างเงี้ย ผมซื้อหลักแสนเลยฮะ เนี่ยเม็ดใหญ่ๆเนี่ยหลักแสน นี่ครับ อันนี้ก็จะอยู่หลักหมื่นนะ อันนี้ อันนี้จะอยู่หลักหมื่น ตรามงกุฎนี้จะอยู่หลักหมื่น ตัวนี้จะอยู่หลักหมื่น พวกนี้จะอยู่หลักหมื่นนะฮะ อันนี้จะอยู่หลักหมื่นเนี่ยฮะ รัชกาลที่สี่เนี่ย จะอยู่หลักหมื่นหมดเลย เนี่ย พวกนี้จะอยู่หลักหมื่น หมื่นต้นๆนะฮะ หมื่นต้นๆ อันนี้ก็จะอยู่หลักหมื่นต้นๆนะฮะ ถึงหมื่นกลางๆปลายๆนะฮะ ไปจนถึงหลักแสนอยู่ที่ความสมบูรณ์นะฮะ อันนี้ก็ไม่ถือว่าสมบูรณ์ไม่ได้สวยนะฮะ ไม่สวยนะฮะ ไม่ ไม่ได้ถือว่าสวยมากนะครับ เพราะว่าแขนฝั่งนี้ยังไม่เห็น อันนี้ยอมรับ ของตัวเองนะฮะ ว่าก็ไม่ได้ถือว่าสวย ถ้าสวย ตา ถ้าสวยเนี่ย ด้านหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าคุดเซี่ยวนะฮะ นี่ครับ แขนอันนี้จะอยู่ครบเลยนะฮะ อันนี้แขนอันนี้จะอยู่ครบเลยเนี่ย แขนสองข้างนี้จะอยู่ครบ แต่ดูเม็ดนี้ด้านหน้านี่แขนแขนแขนเขาไม่เห็นเห็นไหมฮะ อันนี้ขุด เห็นไหมแขนด้านหน้าเขาจะไม่เห็น แต่ว่าด้านบนนี่ตาเต็มนะฮะ เม็ดนี้ด้านบนเต็ม แต่ว่าด้านหน้านี่ไม่เต็ม แต่เม็ดนี้ด้านหน้าเต็ม เม็ดด้านบนไม่เต็มนะฮะ ก็อยู่ที่หลักหมื่น อันนี้อยู่ที่หลักหมื่นเลย ส่วนพระด้วงทองคำนี่มันก็อยู่ที่ขนาดไซส์นะฮะ ขนาดไซส์นี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆ ไม่หลักพันกลางๆถึงหมื่นต้นๆนะฮะ นี่ฮะ เอ่อเม็ดนี้จะเป็นขนาดสองไพ่ฮะ นี่ครับ เอ่อเป็นขนาดสองไพ่นะฮะ นี่ครับ เป็นตาพระเต้านะฮะนี่ฮะ อันนี้เป็นตาพระเต้านะฮะ ขาพับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เป็นเล็กมากเลย จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ อันนี้รัชกาลที่สี่นะครับนี่ครับรวมๆรวมๆทั้งหมดเนี่ยคือ ผมผมซื้อหลักแสนผมซื้อจริงๆนะฮะผมซื้อจริงๆใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับนะครับ ยินดีรับซื้อเงินโบราณทุกชนิดนะครับ ลูกเป้งเงินโบราณ ปี้กระเบื้องเครื่องลายครามทุกอย่างนะครับ เงินพดด้วงกระเพาะปลาเหรียญทองคำ เหรียญกระสาบทุกอย่างนะครับ ผมรับซื้อหมดนะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับฝากหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีครับ